นี้จะใช้ Clipstudio นะครับใน iPad นี่ iPad นี้เลย iPad ตัวนี้เป็น iPad สิบสอง นะครับ คู่กับมือถือนะครับ อันนี้เป็น Galaxy Fold สาม นะคนละค่ายนะ อันนี้เป็นมือถือค่าย Android นี้เป็น iPhone ไม่ใช่ อันนี้เป็น Apple นะครับ iPad นะครับ ทีเนี้ยจะสังเกตว่าตอนนี้ Clipstudio มันมีคำว่าเวอร์ชันนี่เห็นไหมเวอร์ชันแบบ สิบ ปีนะครับ ต้อง สิบ ปีนะ ต้องอัปเดตด้วยนะครับ เนี่ยโหลดมาเลยเนี่ยโหลดมาเลยทั้งคู่ โหลดมาเลยก็เปิดขึ้นมา เปิดขึ้นมาปึ๊บ นี่จะขึ้น สิบ ปีอย่างงี้ นะครับ สิบ ปีอย่างงี้นะปึ๊บ นี่เหมือนกันตัวนี้ ปึ๊บ สิบ ปี ต่างคนต่าง สิบ ปี นะ จะมีฟีเจอร์ใหม่คือ Color Mixer ขึ้นมานะครับ จริงๆมีหลายตัวแหละ ที่ที่แบบอย่างเช่นเรื่องของการ Export ไฟล์ Photoshop ด้วยนะทำให้แบบสามารถ ใช้ฟอนต์ใน Photoshop ได้แล้ว ซึ่งมันไม่เคยทำได้มาเป็น สิบ ปีนะ ควรจะทำได้ตั้ง สิบ ปีก่อนแล้วนะ อ่ะทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราเราจะใช้ตัวเนี้ยคู่กับไอ้นี่ยังไงดีนะคู่กันยังไงดี มันจะมีปุ่มตรงนี้ ปุ่มตรงนี้ นะครับ เอาออกก่อน ปุ่มนี้ นี่เห็นป่ะปุ่มรูปนี้ตรงนี้นะ ให้เรากดไปหนึ่งที นะครับ ปึ๊บมันจะมีไอ้นี่ คิว อาร์ code มาให้เนี่ย คิว อาร์ code มาให้เห็นป่ะ ขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้ให้เราใช้มือถือ มือถืออีกอันหนึ่ง นะ มือถือก็มีปุ่มเหมือนกันปุ่มเดิมก็ปุ่มเหมือนกันเลยตรงนี้ นะครับ กดเข้าไป กดให้ดูเลย ปึ๊บ นี่ไม่จะถามว่าอ่ะ มันเฟลอยู่ ให้ไม่ให้สแกน คิว อาร์ code จริงๆควรจะอยู่ปุ่มบนสุดนะนะให้กดสแกน คิว อาร์ code นี่แล้วก็เข้าไปสแกนเห็นไหมขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว เนี่ยกดปุ่มเนี้ยปุ๊บกด flip ปุ่มในมือถือนะกด flip กดอะไรพวกเนี้ย เห็นไหมสังเกตป่ะกดตรงนี้ไอ้นี่เคลื่อนเห็นป่ะ ประโยชน์มันก็คือเอามาเพิ่มคีย์ลัดนะสร้างคีย์ลัดในมือถือแล้วก็กด กดผ่านกับไอ้ตัวนี้บางบางทีเราไม่ได้หยิบคีย์บอร์ดไปด้วยไงอะไรเงี้ยเราอาจใช้มือถือเนี่ยช่วยช่วยเหลือได้มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างที่น่าสนใจนะในมือถือก็คือจะมีการเซตคีย์ลัดเนี่ย เซตคีย์ลัดในมือถือ ขอไม่พูดละเอียดแล้วกันเอาคร่าวๆคร่าวๆแล้วก็ นี่ เซตคีย์ลัดได้ได้ได้หลายตัวเลยกดเซตนะเห็นไหมกดปุ๊บมันขึ้นมาเลยอย่างนี้แล้วก็ไอ้พวกเครื่องมือต่างๆเนี่ย เนี่ยครับ เครื่องมือต่างๆอย่างเช่นจานสี นี่จานสีเห็นไหม สามารถเลือกจานสีได้ ขอไอ้คันขอโค้ดนี่ไปก่อน นี่สามารถเลือกจานสีคู่กันได้นะครับ ซูมเอาหนึ่ง ปึ๊บ แบบนี้เห็นไหม เรื่องหมุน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 เนี่ย สังเกตไหมสีตรงนี้เปลี่ยนตาม เห็นไหมครับ สามารถเลือกจานสี นี่ ปึ๊บ สวยงาม ไอจานสีนี่น่าจะน่าจะดีนะ เพราะว่าเราจะไม่ต้องเอา Color Wheel มาขึ้นมาในหน้าจอ iPad นะ ซึ่ง iPad เนี่ยมันอัดมันอัตคัดต่อให้แค่สิบสองนิ้วเหอะมันอัตคัดหน้าจอเห็นไหม เนี่ยอัตคัดมันมันซ้ายขวามันไม่ใช่เป็นสิบหกต่อเก้าเนี่ย พอมันเป็นมันเป็นแบบสี่ต่อสามเนี่ยไอการวางวัตถุไอการวางเครื่องมือซ้ายขวามันได้ทำได้น้อยนะ แล้วอย่างหนึ่งอ่ะคนเราอ่ะพกมือถือตลอดนะยุคนี้ใครๆก็พกมือถือยิ่งคนทำงานไอ้พวกนี้ด้วย ไม่มีทางที่จะไม่พกมือถือไอ้นี่ก็เลยเอามาใช้ได้ ก็คือยังยังไงซะเราไม่มีทางลืมพกมือถือเด็ดขาดนะครับ นี่ใช้ทำนู่นทำนี่ rotate ใช้เป็น mouse move ใช้เนี่ยโอ้โหใช้ได้หลายอย่างเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยใช้ได้หลายอย่างมากนะ คือพูดง่ายคือไอ้มือซ้ายอยู่เราอยู่ที่นี่ได้เลยอะ เราอยู่ที่นี่ได้เลย แล้วก็มือขวาก็อยู่อยู่กับ iPad นะครับ มีหลายตัวให้ลองเล่นนะ มีมีเยอะมาก นี่ นี่ Color Mixer เหมือนกัน นี่เลือกสี Color Mixer แล้วเลือกสีได้ นะครับ ลองไปเล่นดูนะ ลองไปเล่นดูมีเครื่องมือเยอะมาก อันนี้จริงๆมันมีมันมีปล่อยมาตั้งนานแล้ว เรื่องของการใช้ตัวมือถือกับตัวโปรแกรมนะ แต่ว่ามันใช้ได้กับคอมเท่านั้นเมื่อก่อนนะ ก่อนหน้านี้ใช้ได้กับคอมเท่านั้นพวงเคย test แล้ว นะ แล้วมือไอ iPad เนี่ยมันเพิ่งปล่อยมาตอนสิบเนี่ยสิบปีเนี่ยถึงใช้ได้ เพราะก่อนหน้านี้ครูออมเคยตอนที่มันปล่อยฟังก์ชันนี้มาลองใช้กับ iPad แล้วมันมันมันไม่มีไอคอนนี้ออกมานะ ดังนั้นก็เลยมั่นใจว่า iPad เพิ่งปล่อยมาเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อตอนสิบปีนี่แหละ เออ ประมาณนี้นะ แต่เดี๋ยวบอกข้อจำกัดให้นิดนึงนะ ซึ่งเป็นข้อสังเกตก็คือ ไอ้มือถือเนี่ยใช้ได้แค่ชั่วโมงเดียวนะ ถ้าเกิดใช้ Clip Studio แล้วก็เวลาซื้อ Clip Studio on iPad ใช่ไหมมันจะเป็น single single device อ่ะนึกออกว่าก็คือได้แค่อันนี้อันเดียว ดังนั้นถ้าเกิดเป็นข้อสังเกตนิดนึงว่า ถ้าเราจะใช้มันคู่กันอย่างมีประสิทธิภาพ เราอาจจะต้องซื้อทั้งคู่ ในมือถือซื้อต่อปี ไอ้นี่ซื้อต่อปีอาจจะเสียตังค์เพิ่ม หรือไม่ก็ต้องซื้อแบบ ซื้อซื้อซื้อ Clip Studio ใน iPad ในลักษณะที่เป็น four device ก็คือมีมี device แบบเชื่อมกับคอมด้วยกับมือถืออะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยนะ ก็ก็ก็คือแบบมันมันก็ต้องทำอย่างนั้นนะครับ ถึงถึงจะใช้งานได้นะครับ โอเค การเชื่อมการเชื่อมต่อนี้น่าจะใช้เป็นลักษณะลักษณะของการใช้ wireless นะเนี่ยเริ่มเตะเนี่ยมีการ connect ไม่ติดละ นะติดบ้างไม่ติดบ้างอาจจะมี bug นิดหน่อย นะเราลองลองใช้งานดูแล้วกัน อันนี้มันเพิ่งมาก็ยังไม่ได้ test อะไรมาก เดี๋ยวค่อยทำ test รีวิวทีหลังแล้วกันนะครับ